มาเก็บกระโดนอีกพี่น้องยอดสวยๆ เห็นก็อดเก็บไม่ได้ มาเลี้ยงวัวนะคะ แต่ว่ามาเก็บผักกระโดน ด้วยเห็นยอดสวยๆก็ อดเก็บไปไว้กินกับลาบกับก้อยไม่ได้ กินก็ยังก็ได้ค่ะผักกระโดน กินก็ยังกระแสบ นี่จ้ะ ยอดสวยๆเลย กระโดนโคกนะคะที่บ้านเราปลูกครับเป็นกระโดนน้ำเขาเรียก อันนี้ กระโดนโคก <coughs> เอามาเก็บโอ้ย เกาะเสือก่อยเอียงนอกกวดหลด ยอดสวยๆ อุ้ย มีแตนด้วยพี่น้อง เกิดแม่นบ่เห็น บ่แม่นมีห้างแตนอยู่แถวนี้บ่ ไปสู้ห้างเพิ่นบ่ได้เด้อจ้ะ แตกแตนใส่ข้าพเจ้าซ้ำสมชื่อว่าแตนอีหลีเด้ เป็นแต่มีห้างแตนแท้ ต้องดูก่อน ยังบ่ได้เอายาหม่องมา พี่น้อง ยอดเพิ่นงามเด้นี่ เด็ดเอาก่อน ออกมาด้วยแตนเอ้ย หยาดแตนเลยพี่น้องคุณเพิ่นบินได้แสดงว่าเพิ่นมีห้างอยู่เนี่ย แตนเลยนะ เอ้ย เล็กน้อยไปจับอยู่ใบเขาเวลาเขาเกี่ยวเขานะจ๊ะ คักขนาดได้แตน ไปเฮ็ดห้างใส่ใบเขาเนาะ นี่ค่ะผักกระโดน ยอดสวยๆของเราเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกมีไหม เห็นก็เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะย่ามเขาสิกินกับลาบกับก้อยเนาะ เราออกมากินได้จ้ะ กินกับอย่างอื่น ก็ได้ค่ะ โอ้ย เข้าสู่โหมดเลี้ยงวัวอีกนะคะวันนี้ ดูวัวค่ะ เลี้ยงวัวเด้อจ้ามื้อนี้ โอ้ยตะกะแตน ตะกะแตน เข้าไป คอเสื้อพี่น้องเอ้ย วัว ประมาณนี้เลยจ้ะ ว่าเฮา เอาขึ้นมาเพิ่งค่ะเพราะว่าหน้าเพิ่นปลูกเขาเนาะ วัวหน่อยเพิ่นเพิ่งซนเข้าเดี๋ยว ปล่อยเพิ่นจะเข้า เดี๋ยวเพิ่นจะไปกินข้าวเขาก็เลยเอามาไว้นี่จ้ะ วัวนะคะ น่ารักบอ กล้องก็ไปแล้วพี่น้อง กล้องก็ไปแล้ว แตกค่ะ ไม่รู้เห็นหน้าชัดหรือเปล่า เราก็จะพยายามถ่าย โอ้ย แดดร้อน แดดย่างกับไม่เคยฝนตกทั้งทั้งที่ฝนตกไปเมื่อเช้านี้นะคะ เมื่อตอนใกล้เที่ยงเองตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงจ้ะ แดดเปี้ยงเบี้ยงเลยดูพระอาทิตย์ ห่อนกะห่อนพี่น้องเอ้ย